สวัสดีครับ สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ รวมถึงสมาชิกของชาว Longtrade Academy นะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์กราฟทองคำนะครับ เพื่อหาจุดเข้าออกกันเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเนี่ยที่ขอโชว์ indicator ก่อนนะครับ เป็นของ Longtrade Academy ของเรานะครับ อยากจะบอกว่ามันดีจริงๆนะครับ อันนี้ไม่ได้โม้เลยนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยมาลองใช้ดูสำหรับคนที่วิเคราะห์กราฟไม่เป็นเนาะ เห็นไหมฮะ อ่า อันนี้มันจะเป็น indicator ที่พอเราลงไปเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะตีโซน auto นะครับ รวมถึงมีทั้งโมเมนตัมนะครับ แล้วก็เป็นจุดซื้อจุดขายนะครับ อันเนี้ยที่เห็นอยู่จะเป็น อ่า เอฟ วี จี หรือ Fair Value Gap นะครับ ตรงเนี้ยอ่าถ้าเกิดใครวิเคราะห์ เอ เอ็ม ซี ก็จะรู้นะครับอ่าแล้วก็โซนที่มี Order Block ที่มี เอส เอ็ม อ่า เอฟ วี จี ด้วยนะครับ ก็จะเป็นจุดซื้อที่สำคัญนะครับอ่าเนี่ยแล้วก็มีในส่วนของอ่าสัญญาณซื้อสัญญาณขายด้วยนะครับอ่าลองดูนะ สมมติเราเรียกเข้ามาเห็นไหมฮะก็จะมีสัญญาณซื้อสัญญาณขายตรงนี้อ่าสำหรับคนที่ไม่มีเวลาวิเคราะห์กราฟนะครับ หรือยังวิเคราะห์กราฟไม่แม่นตรงนี้สนใจสามารถสอบถามมันเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้ฟรีนะครับอ่าก็เดี๋ยวแอดมินเขาจะส่งเงื่อนไขให้นะครับโอเคคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวอ่าทองคำกันนะครับ แผนเทรดทองคำวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูว่าเออมันควรจะเป็นแบบไหนนะครับ จุดตรงไหนเป็นจุดสำคัญอ่าตรงเนี้ยต้องบอกว่าตัวตัวทองคำวันศุกร์ที่ผ่านมามันมันอ่าเบรกพันห้าไปแล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าไป high แถวๆประมาณพันห้าร้อยแปด พันห้าร้อยเก้านะครับ ซึ่งเป็น Zone Sell ที่เราทำไว้นะครับอ่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับอ่าวันศุกร์แล้วก็ตบ พอเปิดตลาดมาก็ตบลงมานะครับ ตบหลุด สองพัน สองพันห้าร้อย ลงมานะครับอ่าตอนนี้ก็กำลังจะ rebound กลับขึ้นไป เดี๋ยวไปดูว่ามันจะเล่นยังไงต่อนะครับ ตรงนี้ที่ให้เป็นโซน buy ไว้ก่อนนะ โซน buy จะอยู่ที่ สองสี่ห้าห้า ถึง สองสี่ห้าหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นโซน buy ที่เป็นโซน buy ลึกเลยแหละอ่าแต่ถือว่าตรงนี้มีโอกาสมาถึงนะ เพราะว่ามันมี fair value gap ที่คอย <coughs> ที่คอยให้ราคาลงมาปิดอยู่นะครับ อ่า คราวนี้ส่วน Zone Sell นะครับ โซน sell หรือโซนขายตรงนี้เรามองเป็น high เดิมไว้ก่อน ก็คืออยู่ที่ สองห้าศูนย์ห้า ถึง สองห้าศูนย์เก้า ตรงนี้นะครับ อ่า แต่อยากจะบอกว่าโอกาสที่มันจะดีดกระชากไปเนี่ยมันมีนะครับ เราเลยเอาตัว อ่า Fibo เนี่ยมาสร้างแผนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้เพราะว่าเราจะดูจากสวิงราคาไม่ได้เนาะ ราคามันทำ อ่า all time high แล้ว อ่า เราก็ใช้ตัว อ่า เครื่องมือ Fibonacci มาช่วยนะครับ คราวนี้เราจะเห็นแล้วว่าเป้าของ Fibo เนี่ย อ่า จากที่ทองคำเนี่ยมันทำ all time high เนี่ยมันจะไปที่ไหนนะครับ อ่า ถ้าเกิดเห็นตรงนี้เห็นไหมฮะ เดี๋ยวขอขยับให้มันตรงๆนิดนึงนะครับ อ่า อ่า โอเคนะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะ ถ้าสมมติว่าตัวทองคำนะครับ มันผ่าน อ่ามันผ่านโซนอ่าสองพันห้าร้อย ขึ้นมานะครับ แนวต้านต่อไปจะอยู่ สองห้าหนึ่งสี่ นะครับ แล้วก็ สองห้าสามสาม นะครับ สองห้าหนึ่งสี่ กับ สองห้าสามสาม เนี่ย ให้จำตัวเลขนี้ไว้นะครับ ถ้าเกิดทองคำยืนพันห้าเนี่ยมีโอกาสไปนะครับ แล้วรอบนี้ที่ว่าไปสูงสุดนะครับก็จะประมาณ สองห้าสี่เก้า ตีเป็น สองห้าห้าศูนย์ แล้วกัน โซนแถวๆนี้อ่าถ้าเกิดมันผ่าน supply zone ตรงนี้ไม่ได้นะ ก็คือถ้าเกิดมันสามารถทะลุผ่าน สองห้าหนึ่งศูนย์ ขึ้นไปได้เนี่ย เดี๋ยวจะไปชนโซนแถวๆฝั่งของอ่า Fibo ที่ทิวแจ้งไปนะครับอ่าแล้วก็มีโอกาสที่เราจะเล่นเล่น sell มา แต่คราวนี้จะสั้นหรือยาวต้องอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คราวนี้โซน buy นะครับ ใครไม่อยากรอโซน สองสี่ห้าห้า ถึง สองสี่ห้าหนึ่ง เนี่ย มันก็มีโซน rebound เหมือนกันที่ สองสี่เก้าหนึ่ง กับ สองสี่แปดสาม นะครับ แต่ว่าทิวทำดอกจันไว้เนี่ยก็คือการพักฐานของราคาทองคำเนี่ยจะต้องไม่หลุด สองสี่แปดสาม นะ ถ้าเกิดหลุด สองสี่แปดสาม ที่มองว่ามันมีโอกาสเสี่ยงที่จะลงมาลึกๆถึง สองสี่ห้าห้า อ่าโซนที่เราเป็น demand zone ตรงนี้นะครับอ่านี่ก็เป็นแผนเทรดนะครับอ่านี้เป็นราคาถ้าเกิด ราคาทองมันยืน สองพันห้าร้อย นะอ่าก็มองกันไว้หน่อยนะครับสอง สองห้าหนึ่งสี่ สองห้าสามสาม สองห้าสี่เก้า นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราเอาตัว Channel ของ Trend Line มาประกอบกันเนี่ยมันก็มีโอกาสนะครับเห็นไหมฮะมีโอกาสที่ราคามันจะขึ้นไปโซนแถวๆนี้นะครับก็คืออ่าสองห้าสามสาม ตรงนี้มีโอกาสที่ราคาจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปได้นะ ถ้าเกิดข่าวราคาทองคำมา support อ่าตอนนี้ก็มองให้ <coughs> วันนี้ก็อยากให้มองตรงโซนที่ทิวตีไว้ก่อนเนาะยังไม่ต้องคาดถึง สองห้าห้าศูนย์ นะครับอ่าตรงนี้ก็จะมองโซนที่ สองห้าศูนย์ห้า สองห้าศูนย์เก้า เป็นเป็นโซน sell นะครับอ่าโซน buy ก็จะอยู่ที่ buy rebound นะ สองสี่เก้าหนึ่ง สองสี่แปดสาม นะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยขอบคุณครับ สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับสำหรับ Indicator Long Trade Boost Capital One นะครับของ Longtrade Academy นะครับ Indicator ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับท่านที่ยังวิเคราะห์กราฟไม่เก่งนะครับ ยังตีโซนไม่เก่งนะครับ ตรงนี้ Indicator ตัวนี้จะบอกสัญญาณซื้อสัญญาณขายที่มี win rate ที่ค่อนข้างสูงนะครับ รวมถึงโซนที่แม่นยำนะเพราะว่าโซนที่เราตีเนี่ยถูกกลั่นกรองมาจากตัว order block ที่มี fair value gap นะครับ ซึ่งจะเป็นโซนที่สำคัญนะครับในการ buy ในการ sell order นะครับท่านใดสนใจนะครับอย่ารอช้านะครับ ท้าให้ลองจริงๆนะครับ สามารถกดที่ลิงก์นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับ หรืออพิมพ์คำว่าสนใจนะครับ ตามแพลตฟอร์มต่างๆ ที่ท่านได้เห็นสื่อโฆษณาตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีน้องแอดมินส่งข้อมูลเงื่อนไขให้นะครับ อย่ารอช้านะครับ รีบๆสแกนรีบๆกดกันเข้ามานะครับจำนวนจำกัด